อ่าสวัสดีครับผมสิงเท่า มีเพื่อนๆให้ผม ลองแนะนำเพลงอ่าสาวอีสานรอรักนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงเก่ามากๆแล้ว แล้วก็เพลงนี้อยู่ใน key D แล้วก็มีนักร้องหลายๆท่านอ่านำมา cover ค่อนข้างเยอะ แต่โครงสร้างของต้นฉบับก็ เป็นเสียงกีตาร์จะเป็นการเล่นวาล์ว ในยุคเก่าๆแล้วนะครับ ก็เป็นสไตล์ที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้อยู่ในปกติอยู่ในสายสองช่องที่สิบในบล็อกคอร์ด D อ่าเอฟเฟกที่ผมใช้อยู่พอดีเป็นตัว Crybaby ผมนั้นไม่อยู่ ผมก็เลยใช้เอฟเฟกของวาล์วจากตัว multi อ่าตรงนี้ F F อ่าอันนี้เป็นของ Boss เอ็ม อี สองศูนย์ที่ผมใช้ในการอัดคลิปทุกๆคลิปนะครับ ไอตัวนี้กดไปจะเป็นวาล์ว อ่าลักษณะการใช้งานก็คล้ายๆกันกับพวก Crybaby ทั่วไป แต่ย่าน range พวกความความถี่ของมันนั้นจะสู้พวกอ่า Crybaby หรือพวก Vox ไม่ได้ เพราะว่าพวกเป็นที่เป็นไอ้พวก Vox Crybaby หรือพวกนั้นอะ ย่านความถี่ range มันจะกว้างกว่า แล้วก็การเล่นเวลาคนที่เล่นวาล์วแล้วมันให้น้ำหนักความรู้สึกมันค่อนข้างดีกว่า แต่ไอ้พวกเอที่ที่เป็นวาล์วมาจากพวก multi ก็โอเคเขาถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ ใช้ใช้ได้ อ่าแก้ขัดได้เหมือนกัน เราจะเล่นเพลงนี้ตัวบล็อกเราก็ต้องจำตัวบล็อกที่เราเล่นให้ได้ก่อนครับ อยู่ในสายสองช่องที่สิบ อ่าดีดสองครั้งช่องที่สิบนะ สายสองครับช่องที่สิบ สิบสอง สิบสิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด ลงมาสายสองช่องที่สิบ อ่าขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด สายสองช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า เจ็ด ขึ้นมาสายห้าช่องที่เก้า ลงไปสายสี่ช่องที่เจ็ด เก้า ลงไปสายสามช่องที่เจ็ด จากนั้นลงไปสายสองช่องที่เจ็ด hammer on มาสิบ สายหนึ่งช่องที่เก้าเออช่องที่เจ็ด แล้วขึ้นมาสายสองช่องที่สิบ ตรงนี้สะบัดได้ครับสิบมาเจ็ด เนี่ยสะบัด put off มาเนี่ย เนี่ย ดีดซ้ำสายสองที่สิบแล้วก็ก็ดีดหนึ่งครั้งก็สะบัด สิบมาเจ็ด สายสามช่องที่เก้า เจ็ด อ่าภาษานี้ อ่าถ้าเราเล่นวาล์วก็เป็นลงลงน้ำหนัก ก็เป็นว้าวว้าวก็ตามจังหวะลงจังหวะตกลง เห็นไหม ว้าวว้าวก็เป็นจังหวะนี้เลย ครับช้าๆก่อน ลักษณะนี้ จังหวะตกก็มือเท้าเราก็ลงน้ำหนักไปพอดีกับตรงจังหวะ ตัวโน้ตที่เราเล่นอยู่พอดีกดลงไปเนี่ย ใส่สองช่องที่สิบ สิบ สิบสอง สิบสิบสองใส่สามช่องที่สิบเอ็ด ใส่สองที่สิบ มาใส่สามช่องที่สิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ใส่สองช่องที่สิบ สามช่องที่สิบเอ็ด เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดใส่สี่ช่องที่เก้า เจ็ด มาใส่ห้าช่องที่เก้า ไปสายสี่ช่องที่เจ็ด เก้าใส่สามช่องที่เจ็ด ใส่สองช่องที่เจ็ด hammer on มาสิบ ใส่หนึ่งช่องที่เจ็ด ใส่สองช่องที่สิบ pull off มาเจ็ด ครับพอจากนั้นเขาค่อยๆเร่งความเร็ว tempo ขึ้น ช่วงนี้เราเราใช้เทคนิคสะบัดก็ได้แล้วแต่เพราะว่าแต่ละเวอร์ชันก็ เล่นไม่เหมือนกันต้นฉบับแต่ต้นฉบับไม่ค่อยไม่ค่อยมี มีเล่นทุกเทคนิคไอ้สะบัดเท่าไหร่นะครับ แต่เราเราก็ feel ตาม ความใช้งานได้หมดครับ จะสะบัดหรือไม่สะบัดก็ได้ เพลงนี้อยู่ใน key D ก็ แรกๆเป็นเพลงเก่าโบราณแล้วส่วนมากคนที่เล่นวาวใหม่ๆก็จะฝึกกับเพลงนี้ซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นเพลงครูเลยก็ได้มั้งสำหรับการเล่นวาวนะครับ ตอนสมัยผมเล่นดนตรีใหม่ๆตอนช่วงนั้นเพลงนี้ก็ดัง ก็ฝึกวาวก็ฝึกวาวจากเพลงนี้ เพราะสมัยก่อนเพลงที่เล่นวาวส่วนมากก็จะไม่ค่อยมี มันจะมีเพลงอ่าเพลงสากลก็จะเป็นเพลงไอ้ชั้นอ่าเพลง นั่นจะเป็นไอ้ ชาลาล่ามั้งผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้มั้งใน key D ชาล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 าจะตบมือนะครับปั๊บปั๊บปั๊บอะนะ เวลาเล่นเราจะได้ยินเสียง อ่าเป็นเสียงวาวตรงคอร์ด จำก็จำไม่ค่อยได้ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ เพราะค่อนข้างที่เราเล่นพวกเราสมัยก่อนดนตรีพวกแนวสากลเราเล่นเฮ้ยมันมันค่อนข้างเท่นะ อะไรประมาณเนี้ย เสียงที่เล่นก็จะเป็นเสียง clean ครับเสียง clean ที่ผมเล่นอยู่นะ เป็นเสียง clean แล้วก็ผสมกับเสียงวาวแค่นั้นเองครับ ถ้าเล่นอ่าเสียง clean จาก ตู้อะไรเงี้ยมันก็จะชัดเพียวๆอ่ะแล้วก็กับ Crybaby อะไรเงี้ยเสียงมันจะออกออกค่อนข้างเต็ม อ่าลองเพื่อนๆลองฝึกดูเพราะผมจะถ่ายตรงเห็นเท้าเวลาลงน้ำหนักลองไปฝึกดูครับ อ่ากับเพลงที่ขอมาค่อนข้างเก่าผมผมก็ไม่คิดนะว่าจะมีคนขอเพลงนี้มา อ่า ก็ ก็เพลงผมก็เคยเคยเล่นแล้วก็ตามผับก็กับพวกร้านก็ก็นิยมเล่นกันอยู่ก็เออ ถือเอามาแนะนำเพื่อนๆหรือว่าคนที่ขอเพลงนี้มาก็คงจะ โอเคนะครับไปไปฝึกเอา กับเพลงนี้สวัสดีครับ